ฟากลูกทุ่งสั้นเสมอหูใบเตยอาสยามก็โหมงานหนักจนสุขภาพย่ำแย่ เพราะพบปัญหาประจำเดือนไหลไม่หยุดมาหนึ่งเดือนเต็มแล้ว โดยเบื้องต้นแพทย์ตรวจพบเป็นโรคประจำเดือนคั่งค้าง ซึ่งเธอเองก็กำลังเครียดกับปัญหานี้อยู่ไม่น้อย เลยเตรียมวางแผนพักงานราว สิบ วันในเดือนหน้า เพื่อตรวจรักษาอย่างละเอียด เนื่องจากหวั่นว่าร่างกายจะทรุดไปกว่านี้ค่ะ
ก็วิตกมากเลย เพราะว่าคือถ้ามันเป็นระบบของประจำเดือนจริงๆ เราก็จะไม่ค่อยกลัวอะไร แต่ว่านี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าเลือดที่ ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เลือดจากการมีประจำเดือน มันเป็นเลือดที่หยดแล้วก็เหมือนเรามี แผลในช่วงในท้องในลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะเป็นสาเหตุที่ไม่รู้เลยใช่ค่ะ คุณหมอก็ก็ยังวินิจฉัยไม่ได้จนเราต้องไปทำการตรวจส่องกล้องเช็ค ระบบภายในทั้งหมดค่ะ
สาวใบเตยยังบอกอีกว่าแม้เงินที่ได้จะไม่คุ้มกับร่างกายที่แย่ลง แต่เมื่อเลือกที่จะทำงานด้านนี้ เธอก็ตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนเพลงให้ได้มากที่สุดค่ะ